ขอโทษนะคะ
อะไรคะพอดีน้องนั่งที่พี่อะค่ะ A B C D ที่นั่งของหนูหนูนั่งตรงนี้ค่ะ
อ๋อไม่ใช่นะคะพอดีว่า A B C D คือที่ของพี่ค่ะ
ขอดูตั๋วของพี่ได้ไหมคะพอดีว่าของหนูเขียนอย่างนี้จริงๆค่ะ
อ๋อเหรอเหรอเหรอออกค่ะ ย้ายค่ะ
เยี่ยไม่ได้อะค่ะของพี่เป็นตั๋ว A B C หรือเปล่าคะ
ค่ะ
อ่ะงั้นเรียกเจ้าหน้าที่มาดีกว่าค่ะ จะได้เข้าใจตรงกันเนอะมีอะไรให้ช่วยหรือเปล่าคะพอดีว่าตั๋วของหนูอะค่ะเป็นA B C D ค่ะ แล้วก็ของพี่เขาก็เป็น A B C D เหมือนกันค่ะ หนูงงหนูงงมาก งั้นขอดูตั๋วของทั้งสองคนค่ะนี่ค่ะ
แล้วก็อีเด็กนี่ออกไปด้วยนะคะ
ขอโทษนะคะคุณป้าพอดีว่าที่ของคุณป้าอยู่ทางด้านนู้นนะคะไม่ใช่ตรงนี้นะคะ
โอ้โอ้ทำไมไม่ใช่ค่ะ
พอดีว่าสามีดิฉันนั่งตรงนี้ค่ะ
ฉันก็ต้องได้นั่งตรงนี้ค่ะ
นี่ที่ของคุณน้องเขานะคะเชิญด้านนู้นด้วยค่ะคุณป้า
ใช่ค่ะ พอดีว่าหนูจองตรงนี้เพราะว่าหนูอยากนั่งข้างหน้าต่างอะค่ะ
หนูอยากดูยีราฟอะค่ะ
แต่ผัวกูนั่งตรงนั้นค่ะ
แล้วไง รอบหน้ามึงก็ไปจองข้างสามีมึงสิ
จะเล่นกันอย่างนี้ใช่ไหมผัว ผัวค่ะผัว
อะไรเนี่ยมีอะไรกัน
มันแย่งที่นั่งหนูอะ
ขอโทษนะคะ ที่นั่งนี้เป็นของคุณน้องเขาจริงๆค่ะ
ส่วนของคุณพี่เชิญด้านนู้นด้วยนะคะ
เมียผมต้องนั่งกับผม ลุกครับลุก
ไม่ค่ะ
ขอโทษนะครับ ก็บอกให้ลุกขึ้นไง
ไม่
ที่เมียผม เมียผมต้องนั่งตรงนี้
ขอโทษนะคะ ช่วยลดเสียงแล้วก็ใจเย็นด้วยค่ะ ไม่งั้นฉันจะเรียกเจ้าหน้าที่มานะคะ
เออไปเรียกมาเลย จะได้เอาอีเด็กนี่ออกไปด้วยเนี่ย เมียผมรอนานแล้วเนี่ย
Security คะ